บ่ายสองโมงค่ะทุกคนแต่ก็ไม่ร้อนนะ มันอากาศเย็น มีแดดจริงแต่ว่าอากาศมันเย็นค่ะ
เออเอาเดินมาอ่ะ ลงไปอีกเยอะ นี่เหมือนปลาดุกตัวใหญ่ๆข้างบน
สะพานซูตองเป้ค่ะทุกคนที่แม่ฮ่องสอน นี่คือทางเข้าค่ะ ดูสิมีธารน้ำเขาไหลมาจากน้ำตกผาเสื่อนะคะทุกคน นี่ค่ะสะพานเดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปเขาน่าจะเป็นวัดนะแนนว่า ข้างทางก็จะมีของขายค่ะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
นี่ผมประเดิมให้สองร้อยแล้วกันครับ
แม่ฮ่องสอนเขาจะขึ้นชื่อเรื่องถั่วนะคะ นี่ถั่วลายเสือค่ะ
ถั่วกับขนมงาแล้วก็ป๊อปคอร์นดอยค่ะ
ปะค่ะเราต้องเดินฝั่งนู้นเป็นวัดเหรอคะพี่ ข้างล่างเป็นนาข้าวนะคะทุกคน สะพานก็จะเป็นไม้ไผ่ค่ะ สะพานเขาสร้างไว้ให้อ่าพระเดินมาบิณฑบาตในหมู่บ้านค่ะ เมื่อก่อนพระก็ต้องเดินตามทุ่งนาใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่มันก็ลำบาก
อ๋อลำบากเขาก็เลยเพิ่มความสะดวกให้พระสงฆ์ค่ะทุกคน ถึงด้านบนแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวนันจะพาไปดูวัดนะคะ ดูนะ สะพานทอดยาวไปนู้นข้างล่างก็จะเป็นทุ่งนาทุ่งถั่วนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาขึ้นชื่อด้านถั่วลิสงค่ะ ถั่วลายเสือ โอ้ยสะพาน สวยมาก โอ้ย เป็นสะพานอุโมงค์ยาวเลยนะคะทุกคน จะมาเจอพระใหญ่ค่ะทุกคน หลวงพ่อทันใจเมืองสามหมอก
A chance and wait, stay light as a feather, a feather. Shake away the weight, cut what makes you tethered, tethered. Trust when you fall in every risk you take,
แวะร้านกาแฟจ้าทุกคนจ้าก่อนเดินทางต่อไป
knowing redemption's always on.
ไหนดี สั่งเลยนะคะพี่ โอ้โห โอ้โห บรรยากาศคือได้ค่ะ ทุกคนค่ะถึงน้ำตกผาเสื่ แล้วค่ะทุกคน แค่ลงรถมาก็เห็นน้ำตกแล้วนะคะ right there ค่าเข้าเด็กสิบบาทผู้ใหญ่ยี่สิบนะคะ โอ้ลงไปตรงโน้นเหรอคะ ทางเดินลงง่ายค่ะทุกคนมันกรีดอย่างดี มีร่มเงาด้วยต้นไม้ไผ่ค่ะ เนี่ยเหรอคะ ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้นะคะทุกคน สี่ห้าคนรอบ คงไม่เดินลงไป เดินลงไปได้แต่ไม่อยากเดิน ถ้าจะลึกอยู่ แต่ว่าทางเดินเขาก็ง่ายค่ะ ให้ดูแค่ตรงนี้นะคะทุกคน แนนจะไม่เดินลงไปค่ะ
When you first told me your name, I didn't hear a word you said. Bet it was written all over my face. Should've known it was you I would love until the end. Ooh. Ooh. When you made it down the aisle,
ปางอุ๋งนะคะทุกคน เขาจะเป็นป่าสนค่ะต้น
every moment stole my
ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ทุกคนค่ะข้างๆเนี่ยเขาก็จะเป็นเกสต์เฮาส์นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ตอนนี้บ่ายสองโมง จริงๆเห็นเขาในคลิปเขาล่องเรือกันตอนเช้ามีหมอก จะแหกกฎค่ะ
แบบย้อนแสง
เย้ ที่พักของเขาอยู่ติดน้ำเลยค่ะ มีใบประกอบการไหม ไม่กล้ามเป็นมัดๆแล้วเหรอคนพายอยู่ด้านหลัง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ประมาณยี่สิบห้านาทีค่ะ เป็นจุดกางเต็นท์นะคะ ถ้าใครมาพักแบบกางเต็นท์เอาเต็นท์มาหรือว่าแนนว่าเขามีเต็นท์ให้นะ แล้วเรามาเลือกว่าเราจะพักเต็นท์ไหน บรรยากาศคือดีมากๆเลยค่ะ อยู่ท่ามกลางหุบเขา แล้วก็ต้นสนต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ไปดีๆนะจ๊ะ ได้ฟีลลิ่งติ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 งเอขามาห้านาทีขากลับสามสิบห้าเราจะเดินไปถ้ำปลานะคะ
ปลาธรรมชาติอะค่ะ
เอากี่กระป๋องดีพี่ เดินไปประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ ไปดูถ้ำปลา พี่เขาบอกว่า
Every moment stole my breath.
สวยมากจะสวยไหม ดอกไม้
Bet you could see it in my smile.
ดอก
Should've known it
ไหน คะถ้ำยังไม่เห็นวี่แววว่าจะมีถ้ำเลย
ใจเย็น
I don't
เดินไปจนสุดเนี่ยนะคะ เราจะเจอถ้ำปลาค่ะ เจอแล้วค่ะ ยังไม่ถึงก็เจอแล้วค่ะ นะ นี่ Again, a lot of fish, guys, right here. Look. Woo! กำลังจะถ่ายวิดีโอพี่ มันคือปลาอะไรคะ ทำไมเยอะจังเลย
ไม่ทราบเหมือนกันปลาอะไร
เอาพี่ต้องรู้นะ พี่เป็นคนแถวนี้ ปลาเยอะมากค่ะทุกคน ดูสิ ไปทั้งลำธารเลยค่ะ มีพระฤาษีตรงนี้ค่ะ ที่เขาเรียกว่าถ้ำปลานะทุกคน นี่ ดีปลาเขาจะมาออกันตรงนี้เลยค่ะ เขาเรียกว่าถ้ำปลานะ อ้าว
สารพัดปลา
นี่มันเหมือนปลาชนิดเดียวเลยอ่ะ เขาเรียกว่าปลาอะไรอ่ะ
อืมอืม
ปลาคือดีงามเยอะมากค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เนี่ย
หน้าเผาเลย
หน้าเผาแบบเนื้อแน่นๆ เนื้อเยอะ คงแบบว่า นะ แต่เขาไม่ทานกัน
อ๋อนี่ไง ดูเขาบอกอยู่ปลาอะไร
You have my heart, and always will. So
ชื่อจริงๆเขาชื่อปลาพวง
ปลาพวงหินจ้า อินสเตท โอ้ยธรรมชาติคือดีค่ะ ก็น้ำเขาสะอาดนะพี่เนาะ ไม่ใช่ว่าสกปรกเนาะ
อืมใช่
ธรรมชาติอยู่หนใดอยู่หนนี้ที่นี่นี่เอง ไปค่ะทุกคนค่ะ ที่พักติดน้ำอากาศดีค่ะ เย็นร่มรื่น ฝั่งนี้มันเหมือนเป็นเกาะเลย แต่ไม่ใช่เกาะ